สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่อยู่ที่ทุ่งนานะคะทุกคน วันนี้มาเป็นผู้จัดการนานะคะ <laughs> มาเผาถ่านนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะทำรีวิวเผาถ่าน ค่ะมาช่วยคุณสามี เผาถ่านนะคะ เพราะว่า ต้นไม้เขาล้มนะคะ นี่นะคะ เป็นต้นขี้เหล็กนะคะทุกคน เราก็เลยจะมาเผาถ่านที่นากันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง chutinanchannel ด้วยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะขุดดิน นะคะ ขุดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ให้ใส่ฟืนลงไปได้นะคะทุกคน ขุดลึกลงประมาณ1 ฟุตนะคะ ทุกคน1ไม้บรรทัดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะขุดลึกประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็น เขาเรียกว่าเผาแบบโบราณนะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเผาแบบ เตาผีนะคะทุกคน พอเราขุดหลุมได้ลึกตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไม้ใส่รองแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะวางไม้พาดด้านบนค่ะ แล้วเราก็จะเอาฟืนมาเรียงนะคะ ทุกคน โดยจะเอาฟืนท่อนใหญ่วางข้างล่างนะคะ นี่นะคะเราก็จะ วาง ฟืนท่อนใหญ่นะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน นู่นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เรียงฟืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียง ฟืนก้อนใหญ่ๆไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็ก้อนเล็กๆเอาไว้ด้านบนนะคะ ทุกคน ด้านนี้นะคะ ด้านตรงนี้นะคะ ก็จะทำเป็นหน้าเตานะคะ ทุกคน เพราะว่าลมมาจากทางด้านนี้นะคะ พอเราเรียงฟืนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เอาฟางมาโปะด้านบนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาติดไฟเพื่อที่เราจะจุดไฟนะคะ ทุกคนจากนั้นเราก็เอาใบไม้นะคะ เอาใบไม้มาปกอีกรอบหนึ่งเพื่อที่เวลาที่เราจะ ถมดินไปแล้วนะคะ เอาดินปิดแล้วดินจะได้ไม่ ไปกลบฟืนทั้งหมดนะคะ ทุกคน พอเราถมดินข้างๆแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดไฟนะคะ ให้เหลือด้านหน้ากับด้านหลังไว้นะคะ เพื่อให้อากาศเข้า แล้วพอ ฟืนเริ่มติดไฟนะคะ เราค่อยปิดนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืม ไว้รูระบายอากาศให้เขาด้วยนะคะ เมื่อกลบด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ จุดไฟทางด้านหน้านะคะ จุดแล้วก็รอจน ไฟติดนะคะ พอไฟติดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ใส่ ปล่องตรงนี้นะคะ ปล่องอันนี้ทำจากสังกะสีนะคะ ให้อากาศเข้านะคะ ให้ควันออก ถ่านด้านในฟืนด้านในจะได้ติดไฟนะคะ ทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็กลบดินทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีช่องให้อากาศเข้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ทุกคน เราก็จะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ1คืนนะคะ หรือประมาณ15ชั่วโมงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ ช่วงสายๆนะคะ เราก็ค่อยมาดูนะคะ ถ้าเขาไหม้หมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ปิดเตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งค่ะ เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ฟืนก็ไหม้เป็นถ่านแล้วนะคะ มันก็จะยุบลง เราก็จะปิดเตานะคะ ทุกคน ก็จะเอาจอบทุบๆๆๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดินแน่นนะคะ ตรงไหนที่ยังมีควันอยู่นะคะ เราก็จะเอาดินไปกลบนะคะ ทุกคน แล้วก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ2วัน เพื่อให้ ถ่านเขาดับทั้งหมดก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเขี่ยเอาถ่านใส่กระสอบนะคะ ทุกคน และนี่ก็คือถ่านที่เราเผานะคะ เราก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนั้นก็เผาอีก หลุมหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็มีนี่อีกหลุมหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ